ความเป็นปกติของรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้นใหม่ อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ เกิดการพัฒนาปรับปรุง ชีวิตเป็นยังอยู่ทุกส่วน นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้สามารถ หาประโยชน์จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม นำมาเป็น เครื่องจักรพลังงานละเอียด รักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัย อโหสิกรรม ที่รวมธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นส่วนท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่กว้างขวาง ขยายขนาดขอบเขต เพื่อให้กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เดินทางรุกเข้าหา ธรรมทั้งหมดธรรมกิเลสโลภโกรธหลงมากขึ้นไปเรื่อยๆ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พัฒนาปรับปรุงให้ธรรม ให้ส่วนของธาตุ เป็นความละเอียดแบบบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างความละเอียดของธาตุ ให้รับกับ การ ไหลเวียนเดินทาง กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ ที่ได้จาก การรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรจากธรรมทั้งหมด เกิดความละเอียดของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่ สามารถ เข้าถึงความละเอียดของธรรมทั้งหมด ของธรรมกิเลส ได้มากขึ้น เพื่อการพัฒนาปรับปรุง ธรรม กิเลสโลภโกรธหลง ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆ ได้อย่างสมบูรณ์รวดเร็ว การพัฒนาปรับปรุง ให้ทำทุกหมด ทำกิเลสโลภโกรธหลง เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่าง มากในเวลาที่รวดเร็ว เมื่อ ทำบารมีสามสิบทัศนี้ สร้างความละเอียด มาก เข้าไปเรื่อยๆจากการทำหยุด เป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการพัฒนาปรับปรุง ความละเอียดของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ละเอียด เข้าไปเรื่อยๆ ค้นพบความละเอียด ของธรรมทั้งหมดของธรรมกิเลส ที่ปรับความละเอียดอยู่ตลอดเวลา สามารถ พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดธรรมกิเลสที่มีความละเอียด ในทุกระดับ ให้เกิด เป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่ละเอียดยิ่งขึ้น พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์คนนกโย รับรู้ ถึงความละเอียดบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้นตลอดเวลาณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปรับสร้างความละเอียด จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม เป็นความละเอียดของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น ธรรมทั้งหมดทุกธรรม จึงเป็นประโยชน์ ในการปรับปรุงความละเอียด บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้สามารถ พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ได้ตลอดเวลา ครูบาอาจารย์ของเรา ท่านได้ ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้ ถึงบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อดทนคือบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งผังสำเร็จ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้ถึงบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเราตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชิญพวกเราทำหน้าที่ร่วมกันต่อจ้ะ